ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ <coughs> ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທັງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ໃສກໍແລ້ວແຕ່ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ช่อง YouTube บ่าวสอนไช ชาแนล เนาะ ก่อนอื่นเบิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณเนาะ ผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ นี่ก็เปิดภาพบรรยากาศมาก็เนี่ยพี่น้อง มาเฮือนกำเนาะ มางานกำพี่น้อง อบอุ่น เพิ่นก็ต้อนรับด้วยเป็ดเนาะ อ่ะ เบิ่งไปชมเพิ่นเฮ็ดเลยเนาะ ตอนนี้กำลังเฮ็ด <coughs> กำลังคั่วเป็ดเนาะ อ่ะ ก็มานำกันหลายคนเติบเด้อพี่น้อง มานำกันหลายคนเติบเนาะ
ช่วยกันคนละไม้ละมือ
แม่น คนละไม้ละมือ ผู้หนึ่งก็เฮ็ดตำบักหุ่งแล้วเลยเนาะ นี่ก็คั่วเป็ดพี่น้อง <coughs> โอ้ย เพิ่นต้อนรับเป็ดจักโต แม่นสองโตบ่ สี่โตบ่ได้เป็ด นี่ก็แม่นซอย ซอย หมดเลยซะ ปิ้นมาทางนี้ก็ได้นะ เออ เห็นครับ <coughs> คั่วเป็ด เฮ็ดเมนูหยัง ต้มบ่หรือเลือด เฮ็ดต้มแหน่ เฮ็ดแปงแหน่บ่ ต้มแหน่แปงแหน่ เป็ดนี่สิแม่นเป็ดต้ม ต้ม มาหลายคนเติบ คั่วเป็ดหน่อย มานำอ้ายน้องเฮา <coughs> มานำทีมงานอ้ายน้องเฮาหลายคน นี่กำลังกินตำบักหุ่ง มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศก็แดดเนาะมัน แดดร้อนพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนี่ มีแดดมีหน้าเนาะช่วงนี้เนาะ บรรยากาศเนาะ ใช่ครับ แดดแน่มีลมแน่เนาะ ทีมงานมานำกัน เบ็ดมันนี่ตัดออก <coughs> เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมหน่อยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์โอ้เป็ดตัวใหญ่เนาะหัว หัวเต็ม <coughs> เป็ดตัวใหญ่แล้วนี่ครับ โอ้ยพอแล้วพอแล้วให้กูเด้อ
บ่โอ้ได้ บักคำหนึ่งเอ้า ให้ซูซี่ติ
เบิ่ง
เจ้าโอ้
แซ่บขนาดนะเป็น
เจะบ่ได้ยินบ่เขาว่าเขาหมู่บ้านให้ตาหลิวให้ดีตาตา
โอ้กันได้เว้าแล้ว ตอนนี้กำลังนี่เนาะ กำลังเย็นเป๊ปซี่
มามาอีกทีมา
อืมเอา
เลยพี่น้อง เจอกัน
จวดนี่ น้ำใส น้ำใสใจจริง มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยกินนำกันเนาะ อ่าแซ่บๆนำกัน
บ่ได้บ่บ่ยาก ไอ้แด
ไข่แน่
เดี๋ยวโอ้ย
ใครเห็นหน้าเพิ่นแหน่ เห็นหน้าแน่เห็นคันนี่แน่ ขัวเป็ด <coughs>
ປ່ຽນບໍ່
บ่เขาเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ย
เฮ็ดบ่เป็น
เคยไปที่เคยเฮ็ดกิน
อื้อหือ
มาใส่ข้อมูลโลกที่เลยอ่างใส่หัวหน้าเจ้า โอ้ยอันตราย
อื้อหือ
แอบอ้างเลยนั่นน่ะคนแอบอ้าง
แอบอ้าง
อยากได้ก็บ่อยากได้
นี่โยกเยกนี่
อาศัยแต่บารมีหัวหน้าเลย ก่อนเคยเอาเมื่อไปรถ
จ้ะ
เอ้า เป็นไรได้ตำพุงอ่ะ ว่าไอ้ตำหาย
เครื่องซ้ำเนาะ เครื่องซ้ำหน่อย ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศ ตอนคั่วเป็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนคั่วเป็ด
คนท้องคนท้องเนี่ย
ฮะฮอดท้องเนาะ แห้งหลายน้ำขาว น้ำใส บ่อยากนะเป็นกระเพาะ ไก่ตีบ่บัดนี้
อ่ะโอ้ แม่น
คือ แช่ มาคบกัน ยังใสมันเลยเนาะ ยังใสพี่น้องปิดใส
แซ่บบ่ได้เนาะนี่เนาะ
โอ้ย
มันคือสิต้มน้ำก่อน
เด้อเด้อเด้อ
ใส่เลย
อันนี้นี่น้องนี่เป็นโอเค
ตัวนี้ปิ้งบ่นี่
เออแล้วแต่
บ่ทำได้นี่
ปิ้ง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 
ว่าก็เป็นเป็นปิ้งตุ้มไว้เลย
<laughs> มีแต่ข้าวเปลือก เป็นแล้ว
จะไม่จะฉีดหรอวะ ค่าจางๆออกอีก
ค่าจัง
ยังรีบจะสุก
บ่ได้สังเกตเองเนาะ
เห็นมาพี่ที่
อ่ะ
มีการถ่ายคลิปลง
ถ่ายคลิปแล้วเป็นที่ระลึกเด้
ติดต่อเจ้าเลยเด้อ
ติดต่อโสดเนาะเปิดใจ โสดจะได้ผู้นั้นเห็นอีกมีเรื่องอีกจ้ะ เออ คันบ่มีรถก็ย่างมาเด้อว่าสิ
รถตาแพ้วที่เนี่ยนี่แล้วบ่
ว่าออนไลน์เนาะ
โอ้ยเมื่อยแล้ว <coughs> โอ้ มันเป็นเครื่องในพี่น้องตับไต ตับไตใส่พุง
ก็บอกว่าเราเอาไปขายอยู่ไหน โอ้ บ่ขายไปขาย
บ่ได้ขายหรอก แต่
จะประชาขายเงินราคาดีเลย
เดี๋ยวว่านี่ก็ยังบ่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องบ่เข้าใจเนาะขอบคุณขอบคุณผู้ที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเข้ามาเป็นกำลังใจบ่าวสอนไชก็ ขอบคุณขอบคุณเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้พี่น้อง สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเบิดซุผู้ซุคนเนาะ